สบายดีเจ้า ท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวาย สมาชิก GoodIdeaTV พี่น้องไทยลาวเฮาที่เบิ่งอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะเจ้าสำหรับคลิปนี้หมอแก้มจะมาพูดต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของ Turbo Cancer นะเจ้าว่า เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีเราไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น แค่มะเร็งปกติเนี่ย เราได้ยินเราก็แบบรู้สึกแย่หรือว่าคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักเนี่ย คือหมอจะบอกตลอดนะเจ้าว่า การที่เราช่วยรักษาผู้ป่วยมะเร็งหนึ่งคนเนี่ย มันเป็นการช่วยรักษานะเจ้าจิตใจ ความรู้สึกของพี่น้องหรือคนที่เขารักหรือคนที่รักเขาให้เป็นการฮีลใจเป็นการรักษาคือแบบเวลาคนป่วยหนึ่งคนเนี่ยค่ะ ก็จะมีคนข้างๆ มีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่มีลูกมีสามี ที่คอยดูแล คิดกังวลใส่ใจ จะเป็นยังไงจะดูแลยังไง จะกินยายังไง จะกินข้าวยังไง จะไปหาหมอเมื่อไหร่ ฟังคุณหมอไปหาคุณหมอ ฉะนั้นลูกพ่อแม่สามีเป็นภรรยาดูแล ภรรยาเป็นสามีดูแล พ่อแม่เป็นลูกก็ดูแล ฉะนั้นนี่คือครอบครัวพี่น้องคนที่เรารักนับถือคนที่มีบุญคุณ ฉะนั้นคำว่ามะเร็งเนี่ยเป็นคำที่บาด เป็นโรคที่บาดความรู้สึกที่สุดนะคะ ทั้งคนที่เป็นแล้วก็พี่น้องคนที่ดูแล คนที่เรารักและรักเรา โดยเฉพาะคนที่รักเรา คนที่เรารักเขาอาจจะไม่รักเราก็ได้ <laughs> เจ้า ก็วิธีการนะคะ หนึ่งก็คือว่าคนทั่วไปก็จะมีว่า พอมีอายุเท่าไหร่จะต้องไปหาหมอไปตรวจสุขภาพนะคะ เมื่อคุณหมอเห็นว่ามีความผิดปกติ อย่างเช่น เอ้ย มีตับอักเสบผิดปกติ ตรวจแล้วค่า เอ เอส ที เอ แอล ที นะเจ้า เอนไซม์ตับมันผิดปกติแฮะ หรือว่า เอ้ย แบบจะมีอย่างที่ค่อนข้างที่จะเห็นในเบสิกในการตรวจอย่างของเอ่อหมอแก้มเนี่ยก็จะใช้แลบนะจ๊ะชื่อล้านนาแลบเพราะว่าช่วงที่อยู่เชียงใหม่ก็จะเป็นล้านนาแลบแต่ถ้าอยู่ที่อเมริกาเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเรามีพวกของเปิ้นฮ้องว่าเอ่อเอ่อ healthcare นะจ๊ะก็คือการดูแลสุขภาพของที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีการนัดมีอะไรต่างๆ ก็ตรวจเลือดฟรีแต่จริงๆบ้านเราตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าสามสิบบาท แต่ว่าประกันสังคมอะไรพวกเนี้ยค่ะ แต่ว่าคุณหมอจะต้องออเดอร์นะเจ้า ก็คือหมายความว่าต้องพบการผิดปกติในร่างกายของเรา ในเลือดหรือผลเลือดการตรวจร่างกาย ปกติอายุน้อยก็อาจจะปีละหนึ่งครั้ง พออายุเยอะขึ้นมา สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็หกเดือน สี่เดือน ซึ่งแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายอายุนะเจ้าของของคนแต่ละคน อันนี้ก็คือคนทั่วไป แต่วันเนี้ยทำไมคนที่เป็นไปฉีดวอซอแล้วเอ้ยเป็น allergy อย่างของหมอแก้มเนี่ยก็คือหลังจากฉีดปุ๊บฮอร์โมนหายไปหมดเลยจากฮอร์โมนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะฮอร์โมนหายไปหมดเกลี้ยงเลย ผมร่วง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเอนไซม์ตับจากคนที่เป็นคนที่ตับสะอาดมากเพราะว่า มากินเนื้อสัตว์ใหญ่ค่ะคือรับศีลเจ้าแม่กวนอิมตั้งแต่อายุสิบห้าก็คือไม่กินเนื้อวัวมากินเนื้อวัวมากินเนื้อควายมากินเนื้ออย่างที่ประหลาดพิสดารนะเรามากินนกมากินอย่างที่กินก็คือหมู ปลาปลาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งที่กินนะเจ้าเป็นปลาเป็นหมูเป็นไก่ เท่านี้เองค่ะ กบก็บ่กินเพราะว่ากบจำศีล นกก็บ่กินเพราะว่าเราเดินทางบ่อยขึ้นเครื่องบินเดินทางบ่อยนกก็เลยบ่กิน คือบ่กินในอย่างที่แปลกประหลาดในอย่างแพะแกะในอย่างบ่กินสักอย่างเลยนะเจ้า ฉะนั้นก็จะเป็นคนที่สุขภาพดีมากๆโคตรดีเป็นคนสุขภาพโคตรดีและแข็งแรงเพราะว่าเป็นนักกีฬาแล้วออกกำลังกายตลอดเวลาแทบจะแบบออกกำลังกายที่ผู้ชายออก ต่อยมวยก็ทำเตะฟุตบอลก็ทำแต่ตัวเองได้จะเป็นนักกีฬาก็คือวอลเลย์บอลบาสเกตบอลนะคะแบดมินตันเนี่ยเป็นแล้วก็วิ่งถ้าใครที่ติดตาม หมอมาก็จะเห็นว่าปกติเวลา ตอนเช้าเนี่ยก็จะวิ่งตอนเย็นก็จะวิ่งคือเป็นคนที่แข็งแรงเล่นเวทเล่นจิมอย่างทุกอย่างแต่พอฉีดวอซอปุ๊บจบค่ะชีวิตนี้จบจบในการออกกำลังกายคือคือออกมาได้อีกเลยมีเหงื่อมาได้ถ้ามีเหงื่อแล้วโอ้โห แบบจะคันหัวแทบตายแล้วก็ความที่เราหยุดหายใจไปห้าสิบกว่าครั้งเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือออกซิเจนอันนี้อยากจะให้ ลูกศิษย์แล้วก็ เอฟ ซี หรือสมาชิกต่างๆเนี่ยได้พกไว้นะเจ้าออกซิเจนเจ้าออกซิเจนกระป๋อง เวลามันอันตรายเวลาเราหายใจบ่ออกเวลาเรา เนี่ยออกซิเจนเนี่ยช่วยได้นะคะปั๊มน้ำตกน้ำอย่างต่างๆเราตกเราอย่างแบบหายใจบอกเพิ่งก็จะต้อง เป่าปากก่อนนะคะคือคือให้ออกซิเจนออกซิเจนถ้าเราลองกั้นหายใจสิว่ากั้นได้กี่นาทีฉะนั้นออกซิเจนเนี่ยสำคัญมากๆตัวเองเนี่ยหลังจากที่วูบไปนะคะครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกว่านี่คือความตายก็คือวัน อาทิตย์ที่หกกุมภาพันธ์ ปีเอ ปีไทยปีหกห้ามั้งคะ ก็คือปี สองศูนย์ สองหนึ่งค่ะปีไทยจำไม่ค่อยได้ ส่วนมากจะจำเป็นปีทางอเมริกาเจ้า ก็ชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะแล้วก็หยุดหายใจอย่างเงี้ยเท่าที่จำได้คือห้าสิบกว่าครั้งทุกวันนี้ใช้ชีวิต ทุกคนแบบเฮ้ยหมอแก้มเปลี่ยนไปนะหมอแก้มแบบจากที่แบบ บ่มีแรงบ่มีเรี่ยวบ่มีแรงแบบโทรมนอนซมหายใจลำบากแล้วทุกวันนี้จะต้องพกกระเป๋าสองใบหนึ่งใบก็คือกระเป๋า กระเป๋าของแม่ยิงเขานะเจ้าอันที่สองก็คือกระเป๋าที่ใส่ออกซิเจน นะคะคือยาหอมยาลมยาดมยาหม่องแล้วก็มีกระเป๋าจะพกกระเป๋าสองใบนับแต่เราช็อกเราวูบเราวูบดีกว่าไม่ได้ช็อกวูบนะคะเพราะมันจะร่วงลงแบบนั้นน่ะ ก็คือเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราเรางงตอนนั้นกว่าจะหาสาเหตุเจอโอ้โหแบบเข้า เข้าเป็นแบบคือปกติเนี่ยค่ะเวลาเราเข้าโรงพยาบาลมันจะมีแบบ second opinion แต่ที่เรียนมาจากอเมริกาคือต้องมี third opinion ก็คือ ก็คือสามความคิดเห็นก็คือต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วเช็คร่างกายทั้งหมดอย่างน้อยสามโรงพยาบาลค่ะเพื่อเอามาเทียบกันว่าเอ่อ first opinion second opinion third opinion เนี่ยมีอะไรที่มันเหมือนหรือมีอะไรที่แตกต่างถ้า third ยังบ่ชัวร์ก็ต้องเป็น ที่สี่เช็คโรงพยาบาลที่สี่ สี่ไม่ก็ห้าโรงพยาบาลห้าโรงพยาบาลนี่แม็กซิมัมละ ห้าโรงพยาบาลโดยปกติเราจะ สามารถหา จุดที่แท้จริงหาปัญหาที่แท้จริงได้เจออันนี้ก็คือสิ่งที่เรียนมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาสิบสองปีนะคะที่เรียนทั้งหมด Master Herbalist เป็น เอ่อ เอ็น ซี Nutrient Consultant เอช เอช พี Holistic Health Practitioner นะเจ้าจบแพทย์ทางเลือกแพทย์องค์รวมนะเจ้าแพทย์ผสมผสานแพทย์กัญชานะคะอันนี้ก็คือเราเรียนจากประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งหมดอันนี้ก็คือความหลากหลายนะคะเปิ้นเป็นอเมริกาแต่ว่าเปิ้นเอ้ยเอาแพทย์แผนจีนเอาแพทย์ แผนอายุรเวทอินเดียนะเจ้าองค์ความรู้มาต่างๆยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่ได้อยู่ในตำราคือแพทย์แผนไทย แต่ว่าเราก็โชคดีที่ว่าเราเป็นคนไทยเราก็มีองค์ความรู้แพทย์แผนไทยตั้งแต่สมัย ป้อป้อนของว่าป้อหลวงป้อหลวง ป้อหลวงสางก็คืออ่าคุณตานะเจ้าคุณตาเนาะเอาพูดภาษากลางๆเดี๋ยวงงกันก็คือคุณตาที่เป็นหมอสมุนไพรแล้วมีโอกาสได้ทำงานกับแพทย์หญิงเพ็ญนภาคือกรมการแพทย์แผนไทยพัฒนาอยู่หลายปี นั่นก็เลยเป็นโอกาสที่เราได้มีความรู้ทางด้านแพทย์แผนไทย มันอยู่ในสายเลือดของเราอยู่แล้วฉะนั้นเวลาไปเรียนอเมริกาสิ่งที่เราได้ ได้มากกว่าคนอื่นที่มีองค์ความรู้มากกว่าคนอื่นคือองค์ความรู้แพทย์แผนไทย นะแล้ว มันก็เอามารวมคือการรักษาที่ดีที่สุดคือการรักษาแบบแพทย์ผสมผสานจำไว้ให้ดีนะคะคำนี้ท่านจะต้องเรียนรู้วันนี้หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวท่านเองถ้าท่านเอาชีวิตเอาสุขภาพท่านไปไว้กับหมอคนอื่นๆอย่างเดียวนี่มันไม่ได้โดยเฉพาะแพทย์ที่แบบ เอ่อมีการแบบว่า เขาเรียกว่าปกปิดหรือว่าต่อต้านในองค์ความรู้ด้านอื่นๆเนี่ยก็บอกว่าถ้าคุณเดินความรู้หรือว่าใช้ความรู้ only one way เนี่ย that mean you step back อเมริกามันบอกอย่างนี้เลยเจ้าจริงๆทั่วโลกด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราอยู่ทั้งบอร์ดของทางยุโรปของอังกฤษด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้เขาใช้แพทย์ผสมผสานร่วมด้วยกันในการรักษาเป้าหมายก็คือว่า แพทย์ทุกๆแขนงจะต้องช่วยกันรักษาคนป่วยลูกไข้ให้ดีที่สุดให้หาย ให้ ให้ the best นะเจ้าด้วยความรู้ความสามารถของทุกคนอันนี้ก็คือแนวทางในการรักษาในปัจจุบันนี้เจ้า